ชีวิตเมียฝรั่งเจอคำหนึ่งที่หนักที่สุดนะ อยู่มาตั้งนานไม่มีเงินเก็บยามลำบากมาโอดครวญเล่าสู่ใครฟัง คอมเมนต์นี้ยายจ๋าขอตอบแทนเจ้าของเรื่องราวนะฮะ ชีวิตอยู่10 ปี 20 ปีเมียฝรั่งทำไมไม่มีเงินเก็บพูดแล้วก็พูดอีกเนาะก็เพราะว่าคนรอกินนะ ทางบ้านทางเมืองไทยปัญหาคนป่วยผัวเจ็บเมียตายผัวป่วย ควายป่วยนะฮะก็เงินเมียฝรั่งทางนั้น เนาะอันนี้ย้ำ ปัญหาคือทำไมไม่มีเงินเก็บ และหัวใจเจ้าของเรื่อง เขาเป็นคนที่รักครอบครัวมากมากกว่ายายจ๋าด้วยซ้ำยายจ๋านี่ไม่ได้ขี้เล็บต้องบอกเลย นะฮะเขารักครอบครัวสงสารทุกคนและเขาก็คิดเสมอว่า ทำไปเถอะสำหรับพี่น้องและสำหรับครอบครัวเพราะอนาคตข้างหน้าถ้าเกิดว่าเราไม่ไหวเรากลับบ้านไปได้เราไปอยู่กับเขาได้นะไปอยู่จุดที่เราสร้างไว้ได้นั่นคือความคิดของแต่ละคนแต่พอถึงณขณะชีวิตเจอปัญหาในต่างแดนแม้กระทั่งแม่นะเคยได้ปกติ เนาะ กลับไปอยู่ด้วยแท้ๆกลับรู้สึกว่าอึดอัดลูกขอไปพักแค่ 2-3 เดือนเมื่อไรมึงจะกลับไปอยู่เมืองนอกเมื่อไรมึงจะไปทำงานมึงมาอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะจะเอาเงินไหนใช้ทั้งๆที่ลูกจ่ายให้ทุกอย่างทั้งๆที่ลูกเป็นคนรับผิดชอบทุกอย่างเพียงขาดไปเพราะลูกสาวอยู่ตรงนั้นคือไม่ได้เงินเดือนนะฮะ นิสัยเขาเงินเข้ามือเต็มที่คนแก่บ้านเรานะ ยายจ๋าบอกเลยว่าการที่เราจะดึงพ่อแม่ให้มีสติรู้จักคิด รู้จักยอมรับความเป็นจริงณขณะปัจจุบันเราไม่มีแรงไหวเราก็ต้องโต้ตอบและบอกอย่างจริงจังจริงใจ เจ็บก็ต้องพูด และให้จบอยู่ที่เราจบอยู่ที่เราความหมายแปลว่าอะไรก็คือเราต้องหยุด และทำ แค่เราทำไหว นะฮะเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงเขาเรียกปฏิวัติ <laughs> นะการใช้เงินปฏิวัตินิสัยของแม่เราเนาะปฏิวัติทุกคนรอบข้างให้เข้าใจความเป็นจริงกับชีวิตวันนี้เราไม่เหมือนเมื่อก่อน ถามว่าการเปลี่ยนแปลงของเราเนี่ยอะเอาง่ายๆคือตัวยายจ๋าสุดท้ายก็วนมาหาตัวเองหลายคนบอกว่าพูดไปพูดมาก็วนมาหาตัวเองนะสุดท้ายก็วนมาหาตัวเองว่า เวลาเราทำงานสุขภาพแข็งแรงเรามีเงินเต็มที่เราทำงานเต็มที่ได้เงินเต็มที่แล้วเงินเต็มที่นั้นเราหักส่วนเก็บให้กับตัวเองแล้วเราช่วยเหลือใครเราก็ยังเหลือถูกไหมแต่พอเวลาเราป่วยขึ้นมา เนี่ยสภาพปัจจุบัน2 ปียายจ๋าพูดเลยว่ายายจ๋ากลายเป็นคนขี้เหนียวขึ้นเป็นคนรู้จักคิดขึ้นรู้จักใช้เงินมากขึ้นเพราะว่าเราไม่มีแรงหาเหมือนก่อนแล้วเราจะใจใหญ่ใจโตเหมือนเมื่อก่อนมันไม่ได้ ใครไม่เข้าใจไม่สน นะเราหยุดที่จะไปรักษาหัวใจคนอื่น ความรู้สึกของคนอื่น ในวันนี้ณขณะนี้ จริงแล้วเราอ่อนแอเพราะเราจะป่วยนะเราอ่อนแอเพราะเงินเข้ากระเป๋าน้อยเราเนี่ยเจ็บจี๊ดเพราะเราไม่มีความสามารถให้ใครได้แต่ตัวเราต้องเข้มแข็งถอยหลังมา save ตัวเองยืนให้กับตัวเองและมองเห็นความเป็นจริงเวลาคนอยู่ตรงหน้าเราเขาไม่ได้ในแบบที่เขาเคยได้แล้วเขาแสดงออกยังไง พอเราเห็นการแสดงออกอย่างนี้เรารู้ได้เลยว่าอ่ะวันข้างหน้าถึงสุดท้ายของชีวิตแล้วเราไม่มีความสามารถให้เขาได้เขา ก็เป็นแบบนี้แหละ อ่ะเจอซะวันนี้เจ็บซะวันนี้ รู้สึกซะวันนี้เรายังมีแรงอยู่นิดหน่อย เพื่อ save เก็บดูแลตัวเองแค่นั้นแหละการวัดใจ การเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง นะเหมือนเมียฝรั่งมาใหม่โดนพ่อแม่เปรียบเทียบแล้วรีดเงินเนาะคนนั้นคนนี้แล้วเราตัดใจว่าเอาตัวเองก่อนให้เข้มแข็งอันนี้เขาเรียกวิกฤตคือโอกาสวิกฤตคือโอกาสถ้ามันเกิดปัญหาเราก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีจัดแจงเงินของตัวเองที่ทำงานมาแลกด้วยแรงกายแรงใจของเราที่อยู่ตรงนี้นะฮะความลำบากของเมียฝรั่งหลายๆคนบอกว่าลำบากมึงก็กลับมาบ้านอยู่เมืองไทยเราใช่ว่าจะสบาย เนาะ สิ่งที่ลำบากวันนี้เรายังมีโอกาสได้ช่วยเหลือทุกคน แต่เราจงภูมิใจนะฮะเป็นเรื่องธรรมดาที่การทำวิดีโอหรือเรื่องราวเอามาเล่ามันจะมีคำถามเข้ามามันก็กลายเป็นคำพูดที่ให้ยายจ๋าได้มาขยายความแต่จะเข้าใจไม่เข้าใจอันนั้นอยู่ที่คน เขาจะเก็บไปเข้าใจเนาะ เราก็ช่วยอะไรไม่ได้เจ้าของเรื่องก็เช่นกัน อยากบอกทุกคนว่า เมียฝรั่ง นะ รักครอบครัวมาก มากยิ่งกว่าชีวิตของตัวเอง ที่ยายจ๋าเห็นจนตัวเองแย่ รักลูกมาก มากจนเกษียณจะกลับบ้านลูกบอกว่าอย่าเพิ่งมาเลยทำงานอีกสัก2 ปีเถอะเพราะว่าลูกดาวรถส่งรถอยู่ยังไม่จบให้ส่งรถลูกหมดก่อนคิดดูในหัวใจ มันเป็นคำถามที่เขาเคยได้ถามจริงว่าถ้าเราบอกว่าโนฉันจะกลับเพราะชีวิตฉันไม่ไหวแล้วฉันอยากกลับมันก็คือจบแต่ว่าความเข้มแข็งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่หัวใจเรามันอยู่ที่หัวใจเมียฝรั่งนะหัวอกแม่หรือทุกๆคนที่เป็นผู้ให้ตลอดชีวิตของตัวเองว่า จะเข้มแข็งเพื่อจะ สะสมนะคะเรียกว่ารวบรวมสิ่งที่เหลือเล็กน้อยนั้นไว้ดูแลตัวเองหรือไม่ ไม่ผิดที่จะรักคนอื่นมากกว่าตัวเองนะคะ แต่สิ่งที่เรารักเขา ถึงณขณะเราลำบาก มองดูไม่มีใครที่จะมีความสามารถมาช่วยเหลือเราได้ อย่าคิด ผิดผิดกับตัวเองกับคำว่าไม่เป็นไร ฉันยังไหว ไม่มีเป็นไร ฉันยังมีผัวฝรั่งอยู่ข้างๆ ไม่เป็นไรนะ เราโชคดี จริงอยู่คำนี้เราคิดได้ แต่เอาความเป็นจริง มันไม่มีอะไรยึดติดยึดมั่นได้เลย นอกจากเงินในกระเป๋าตัวเองที่เอาไว้ support ตัวเอง ผัววันนี้ดีกับเราพรุ่งนี้ไม่รู้มันจะโดดเป็นผัวคนอื่นไหมนะฮะ ชัวร์เงินในกระเป๋าเรานี่แหละ เงินในกระเป๋าเราแล้วก็แรงที่เราหามาแล้วเก็บ save ไว้ส่วนหนึ่งไว้ดูแลตัวเองนี่แหละ ที่เป็นสิ่งที่ support และปลอดภัยที่สุดในชีวิตของทุกๆคน นะ ไม่ใช่แค่ยายจ๋า เพราะฉะนั้นวันนี้ ตั้งหลัก ตั้งใจ ตั้งสติ save ตัวเอง ดูแลตัวเองนะ รักตัวเองให้มากขึ้น สงสารตัวเองให้มากขึ้น เนาะ เพราะที่ผ่านมาประสบการณ์เหล่านี้ มันก็ทำให้เราเจ็บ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  แต่ก็ยังให้โอกาสเขา ในเมื่อให้โอกาสจนสุดของที่สุดแล้ว ยังไงคนเคยได้ คนเคยตัว ปรับเปลี่ยนเขาไม่ได้ เราก็มาเปลี่ยนที่ตัวเอง ง่ายที่สุดทุกคน <laughs> นะ ขอเป็นกำลังใจ ขอเป็นกำลังใจทุกๆคนนะ นี่ฝนหย่อยๆ แต่ตกแบบนี้มันไม่พอเปียกย้อนหรอกพี่น้อง บังคับให้ฝรั่งรดน้ำให้เขาบอกว่าให้ดูฝนก่อนว่าซั่นย่อยมันก็ได้แต่ใบเนาะดินมันแห้งทางในเนาะเดี๋ยวก็ตุยละเด้เสียเงินซื้อมาแล้วบ่อยากหดน้ำนี่ทะเลาะกับฝรั่งก่อนเด้อ <laughs> เฮ้ยวันละก็ไป นะ คิดเอาไตร่ตรองเอาชีวิตไผชีวิตมัน ยายจ๋าก็ได้แค่คุยได้แค่พูดเนาะขอบคุณที่เลือกคุยและปรึกษานะฮะ ขอบคุณเนาะ คำไหนใช้ได้ก็เอาไปใช้อันไหนที่ไม่มีประโยชน์เตะทิ้งเข้าหน้ายายจ๋าเลยนะไม่ต้องเสียเวลาเพราะเวลามีค่า ของตัวเองนะฮะ ทำยังไงให้ชีวิตเราดีขึ้น ไม่มีใครช่วยเราได้นะสติก็เช่นกันนะถ้าเราตั้งสติเพื่อแก้ไขปัญหาของตัวเองยังไงเราก็ผ่านไปได้ขอให้ทุกคนผ่านพ้น ปัญหานะและก็แก้ไขไปทีละอย่างแล้วก็หนึ่งสำคัญขอให้ รักตัวเองมากๆรักษากายรักษาใจรักษาเงินของเราในกระเป๋าเราไว้ support ตัวเองปลอดภัยที่สุดใครจะคิดยังไงก็สร้าง ยายจ๋าคิดแบบนี้ในปัจจุบัน